และในวิดีโอนี้ผมจะมาเล่น Anime Rising โดยที่ผมจะไปถึงด่านสุดท้ายได้ หรือไม่ก็ต้องไปดูกันลุยเลย เอาละเริ่มต้นมาก็จะมีให้กด E ที่ noob ที่ตัว noob นะทุกคนมันไม่รู้คืออะไรแต่ อุ้ยได้ตัวมาแล้วด้วยประเด็นอะคือมันจะชิลไปไหน และดูเหมือนว่าทุกคนมันจะมี quest อยู่ด้านขวามือเพื่อให้รับด้วยนะครับ อุ้ยได้มาละเหรียญนี่นิดหน่อยโอเคอย่างต่อไปก็คือให้มาตีมอนเดี๋ยวผมขอตีมอนก่อนนี่ง่ายเชียร์ง่ายเชียร์และดูเหมือนว่าถ้าเราตีมอนเราจะได้เหมือนเป็นตัวละครนะทุกคนแบบจากการที่เราไปปลุกมันมานะครับและในเริ่มแรกเลยผมก็ทำการเคลียร์ quest ด้านขวามือนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีพอสมควรเลย ตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์ quest ไปเรื่อยๆจนใกล้จะเสร็จละอีกนิดนึงและในตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะได้อะไรนะครับอุ้ยดูเหมือนว่าจะได้เป็นเหมือนเงินกับพวกเพชรอะไรแล้วก็ EXP นะครับก็ได้อยู่นะแต่ว่าดูเหมือน quest ต่อไปจะเด้งมาแล้วมันคืออะไรอ่ะให้ไป summon slot นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันตอนนี้ผมจะทำการดูแบบพวก game pass นะทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่า ใน ครั้งนี้เราจะเล่นแบบสายฟรีนะทุกคนเราจะไม่เติมนะผมทำการเช็คแบบพวกเมืองมันมีการ warp ไปอีกเมืองตอนนี้มันยังมีอยู่ไม่กี่เมืองนะทุกคนเมืองสุดท้ายผมเดาน่าจะเป็น Demon Slayer มั้งนะทุกคนจากที่ผมดูอุ้ยทุกคนดูเหมือนว่าอันนี้มันเป็นที่สุ่มนะทุกคนตอนนี้รู้สึกไม่รู้ตัวอะไรอยู่นะตัวโกคูหรืออะไรทุกคนอุ้ย 0.00266 โอ้โห อย่างเยอะทุกคนเหมือนจะมีตัว rare ๆเพียบเลยนะทุกคนแต่เรามีฟรี1ครั้งอยู่เดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยอุ้ยทุกคนดู เอฟเฟกต์อย่างอลังการนะครับแต่วันนี้ผมจะได้ตัวอะไรนับทุกคนโห สีขาวเจ้าอุ้ยนี่มันฮินาตะนะครับทุกคนระดับ common และหลังจากที่ผมสุ่มได้ฮินาตะนะทุกคนดูเหมือนว่าสุ่มครั้งต่อไปมันจะใช้ประมาณโอ้โห 75,000 เลยทุกคนมันค่อนข้างได้เยอะมากเลยตอนนี้ผมมีอยู่แค่10,000เดียวอีกแต่ ผมไปฟาร์มดีกว่าทุกคนครับดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีให้ up level แล้วนะครับด้านบนหัวนี่เลย ผมจะอัพได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองอัพดูตอนนี้ผมได้อัพประมาณ10นะทุกคน อัพประมาณ10เลเวลแล้วก็เนี่ยสำเร็จ quest พอดี ดูเหมือนว่า quest เมื่อกี้มันจะให้เราอัพ เลเวลนะทุกคนตอนนี้เหมือน quest ถัดไปจะเป็นการให้มาตีตัวนี้นะทุกคนเป็นตัวผู้หญิงไม่รู้ตัวอะไรจาก Solo Leveling มั้งทุกคนแต่ผมทำการตีประมาณ20ตัวแล้วก็มันให้ผมปลุกตื่นประมาณอีก10ตัวนะทุกคนเดี๋ยวผมขอ run quest นี้ไปก่อนเลยนะทุกคนเอ้ยทุกคนดูเหมือนว่าจะมีการแบบอัพจากแบบพวก common เป็น rare แล้วก็ rare เป็น epic และ epic น่าจะเป็น legend นะทุกคน legend น่าจะเป็น mythic นะทุกคน ผมว่ามันก็สุดยอดอยู่แต่ว่ามันใช้ปริมาณสำหรับผมแล้วมันใช้ปริมาณอย่างเยอะมากเลยทุกคนในการอัพเป็นตัวต่อไปตอนนี้มันมี reward ด้านบนให้รับด้วยนะทุกคนผมว่าตอนนี้อุ้ยมีให้รับเลยตอนนี้แบบเร็วนะทุกคนโดยการที่อุ้ยอ๋อทุกคนมันจะค่อยๆเสียเพชรไปเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเรากดแต่ว่าในคลิปนี้คือผมกดรัวเกินแล้วผมลืมดูมันต้องเสียเพชรตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะอ้องพอสมควรเลยนะทุกคนครับ ดูเหมือนว่า ในแต่ละตัวที่เราตีใช่ไหม มันจะมีตัวที่เป็นระดับ epic แล้วเราสามารถ drop เพื่อได้ epic มาด้วยนะทุกคน เหมือนถ้าเป็นตัว legend ก็น่าจะได้ตัว legend นะทุกคน แล้วก็ตัว mythic ก็น่าจะได้ mythic นะแต่ที่ผมดูอะและตอนนี้ผมได้ทำการสำเร็จ quest แล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะการรับ quest แล้วก็ดู quest ต่อไปมันคือ quest อะไร ดูเหมือน quest ต่อไปมันจะให้เราปลุกตื่นของ noob ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ให้ปรับ noob ให้เป็น rare นะทุกคน เป็นการอัปเกรด noob อะไรประมาณนั้น ก่อนที่ผมจะเริ่มทำ quest ต่อไปนะทุกคน ผมจะทำการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครของผมก่อน นี่เลย เพิ่มไปเลย แล้วเหมือน quest ต่อไปมันจะให้ผมไปตีตัวด้านบนนะทุกคน ด้านบนสะพานอะแต่ผมไม่รู้มันคือตัวอะไร อุ้ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวผู้หญิงตัวนี้นะคนที่จาก Solo Leveling จริงด้วย เหมือนด่านนี้มันจะเป็นด่าน Solo Leveling นะทุกคน และในระหว่างที่ผมกำลังเคลียร์ quest นะทุกคน ผมได้เข้ามาเช็คในแบบ store เหมือนว่ามันจะมีแจกแบบเป็นพวกกล่องฟรีนะทุกคน ในเนี้ยมันมีเหมือนของขายโดยการต้องใช้เพชร ต้องใช้เหรียญนะทุกคนในการซื้อ ผมว่ามันก็คุ้มแหละ เหมือนยิ่งไอตั๋วมัน 5,000 คุ้มนะทุกคนผมว่า แล้วก็มีตั๋วแบบคาร์ดอันนี้ด้วยนะทุกคน แล้วผมก็ได้อัพเลเวลนะทุกคน ผมได้เรียกมาอัพเป็นเลเวลของไอตัวผู้หญิงนะทุกคน เดี๋ยวผมลองดูในตัวดวงตา เอ้ยดวงตาดีกว่าทุกคน ผมอัพไปเลย ตอนนี้ได้แค่นี้นะทุกคน ตอนนี้เหมือนจะได้ตันสำหรับผมได้ตันแค่ประมาณ 13 นะทุกคน ผมจะอัพตัน 13 ให้หมดทุกอันเลยและตอนนี้ผมจะลองมาแบบใช้สุ่ม reroll ให้กับไอตัวตาที่เราได้มาต้นเกมนะทุกคน หุย อ๋อ นี่คือเอฟเฟกต์สุ่มนะทุกคน นี่ อันแรก โอ้โห เปิดมาที่พันเลยอะทุกคน พัน damage boost นะทุกคน เฮ้ย ผมว่ามันน่าจะเพิ่มการโจมตีแน่เลย ตอนนี้ผมก็ทำ quest ของตัวผู้หญิงเสร็จแล้วนะคน อันต่อไปก็คือให้ผมไปทำอะไร Summon a unit from the อ๋อ เหมือนมันจะเป็นการให้ผมอะไปสุ่มนะทุกคน สุ่มตัวละครนะ นี่ แล้วผมก็ทำการกดสุ่มไปหนึ่งครั้งไปเลย ชิวๆนะทุกคน เอฟเฟกต์ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย และในรอบนี้ดูเหมือนว่าผมจะได้เป็นตัว ผมได้เป็นตัวจากเรื่องโตเกียวกูนะทุกคน ใช่ไหมโตเกียวกู ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน น่าใช่ทุกคนเป็นระดับ common เหมือนเดิม โอ้โห และหลังจากที่ผมทำการสุ่ม stat ให้กับตัวลูกตาของผมนะครับ ผมก็มาได้มาฟาร์มซองจินอูต่อนะครับ เหมือนน่าจะเป็น quest สุดท้ายของในด่าน Solo Leveling นะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ตันหมดทุกตัวแล้วครับ เหมือนจะเป็น stat แบบด้านบนนะทุกคน เป็นการอัพเลเวลแบบเรียงจากแถบด้านบนนะทุกคน แล้วเราสามารถเอาตัวละครอะไปใส่ได้เลย และตอนนี้ผมก็มีซองจินอูระดับ Legendary ทุกคน ผมจะทำการสุ่ม trade reroll ให้กับซองจินอูเลย ดูกันว่าจะได้อะไรนะครับทุกคน โอ้ยเปิดมา อุ้ย ตอนแรกคิดว่าจะได้ Legendary นะทุกคน แต่ไม่ได้ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นผมก็ทำการเคลียร์ quest ของซองจินอูไปเรื่อยๆนะคน มันจะให้ตี 40 กว่าตัวแล้วนะคน แล้วก็ บวกกับให้ผมปลุกตื่นซองจินอูอีก 20 ตัวนะทุกคน ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วดูเหมือนว่าพอผมเสร็จ quest ซองจินอูเสร็จแล้ว แล้วก็มันจะให้มาตีเหมือนเป็นบอสนะทุกคนมันจะแยกจากเมืองหลักของ Solo Leveling แล้วก็เข้ามาใน dungeon นะทุกคน เหมือนเป็น dungeon ให้ตี ตอนนี้ให้ตี Monarch City quest บอสมันจะเป็นบอสนะทุกคน ก็เลือดเยอะพอสมควรเลยแต่ว่าสำหรับผมมันธรรมดาชิวๆแล้ว หลังจากที่เคลียร์บอสเสร็จ ผมก็ได้มาในเมืองต่อไปนะทุกคนเป็นเมืองของวันพีซเป็นด่านใหม่นะทุกคน น่าจะรวมกับวันพีซหมดทุกอย่างเลย ผมได้ทำการเคลียร์ลูฟี่ไปก่อนเลยอย่างแรก เพื่อทำ quest เก็บให้ครบ ง่ายๆนะทุกคนก็เคลียร์ลูฟี่ไปประมาณ 10 ตัวก็พอแล้วก็ปลุกอีก 5 ตัว และผมได้ทำการมาเก็บ quest Daily Quest นะทุกคนเป็น Daily รายวันนะทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมทำเสร็จหมดละหมดหรือยัง อ๋อผมยังทำเสร็จไม่หมด อันที่เหลือเนี่ยเป็นเชิญเพื่อนเหลืออะไรมาทุกคน แล้วก็มันจะมี quest ประจำเสร็จปุ๊บโอเค แล้วก็ quest weekly นะทุกคน weekly นี่รายสัปดาห์ผมทำการรับไปก่อนเลย เสร็จหมดแล้ว สุดยอด และหลังจากนั้นผมก็ทำ quest เคลียร์ลูฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนหมดทุกตัวละ ไหนรับไปสิปุ๊บแล้วก็ดูเหมือนว่า quest ต่อไปจะให้ผมไปตีนามินะทุกคน เหมือน quest ต่อไปจะให้ผมมาตีนามิ 20 ตัว แล้วก็ปลุกตื่นอีก 10 ตัว ลุย ผมก็จะมาลองลง dungeon นะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะยากหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าผมไม่ผ่านเลยทุกคน แบบเล่นตีตีตั้งหลายตัว แต่ไม่ผ่านละดูเหมือนว่าตอนนี้ผมยังกระจอกเกินไป ผมได้ทำการกลับมาฟาร์มนามิจนตอนนี้ผมเสร็จ quest นามิแล้วนะครับทุกคน และตอนนี้ quest ต่อไปมันจะให้เรามาตีซันจินะทุกคน แล้วเปิดมาผมก็เจอซันจิ legendary เลย ผมจะทำการตีเพื่อจะเอาตัวมันมานะทุกคน และผมก็ได้ด้วยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เดี๋ยวเราจะลองสุ่ม trade ให้กับว่ามันจะได้เป็น buff อะไรนะทุกคน ผมขออย่างเดียวขอ buff ดีๆแล้วกัน และตอนนี้ผมค่อนข้างจะพอใจกับ buff ผมนะครับ สีม่วง 3 อัน ผมจะพักไปก่อนแล้วก็ทำการตีแล้วก็ทำ quest ของซันจิเสร็จนะ และตัวต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็นโซโลนะทุกคนให้เรามาเคลียร์โซโลให้ครบ แล้วผลการเคลียร์แบบรัวๆนะทุกคน ในระหว่างที่ผมตีโซโลผมได้ไปตีโซโล legendary แล้วผมได้โซโลร่างนี้มาทุกคน แล้วก็ผมทำการสุ่ม trade คร่าวๆให้กับโซโลของผมนะครับ ก็เอาแบบเป็นคร่าวๆพอแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บตุนเอาไว้นะ และหลังจากนั้นก็มีโซโลระดับ mythic เกิดนะทุกคน ผมได้ทำการตีแล้วแบบตีหลายชั่วโมงมาก แต่สรุปสุดท้ายผมไม่ได้อะทุกคน ตีอย่างนานอะไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่า แล้วผมลืมบอกทุกคนไปว่าผมได้ trade ซันจิเป็นเหมือน quick speed นะทุกคนเป็นระดับแบบ SS ผมเลยเก็บไว้ให้ซันจิไว้ 1 อันนะ หลังเคลียร์โซโลเสร็จผมได้ทำการมาตีเป็นเหมือนบอส raid เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ใช่บอส raid สิเขาเรียกว่าเป็นบอสแบบสำหรับอันนี้ทุกคนเวลาเราเคลียร์เสร็จเหมือนรอบที่แล้วอะแต่ว่าผมก็ตีหนวดขาว แต่ก็ไม่ drop mythic อยู่ดี แต่ด่านต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็นดราก้อนบอลนะทุกคน และตัวแรกที่ให้ตีเลยนะทุกคนเป็นเหมือนผู้เฒ่าเต่านะทุกคนก็ไม่ค่อยได้ยากก็เคลียร์ quest ประมาณเดิมแบบเหมือนคล้ายๆกับเริ่มต้น จนตอนนี้ผมเคลียร์ถึง quest เก็บ quest สุดท้ายของด่านดราก้อนบอลแล้วนะทุกคน เป็นเหมือนให้ตีกับเบจิต้านะทุกคน เหมือน quest ต่อไปจะให้ผมเป็นการลง dungeon นะทุกคน รอบที่แล้วผมลง dungeon มาไม่ผ่าน รอบนี้ผมจะมาดูว่าผมลงผ่านหรือเปล่า แต่ก็น่าจะไม่ผ่านเหมือนเดิมผมเลยกดออก แล้วก็ทำการไป เคลียร์ quest สุดท้ายของด่านดราก้อนบอลให้เสร็จแล้วก็ข้ามไปอีกด่านหนึ่งนะเพื่อแบบ up level ก่อนที่จะไปลงดันอีกรอบหนึ่งจนผมตีมาเรื่อยแล้วผมได้เหมือนเป็นโกคูร่างผมทองนะทุกคนเป็น legendary นะ legendary แล้วก็ผมจะเอามาแทนเป็นนามิกระดับ epic นะทุกคนเพื่อที่ทำให้ทีมผมโหดขึ้น จะได้ไปด่านต่อไปได้ง่ายขึ้นนะทุกคน และบอสในตัวด่านของดราก้อนบอลเป็นฟีเซอร์นะทุกคนใช่ไหมฟีเซอร์น่าจะฟีเซอร์แหละก็เลือดอย่างเยอะเลยทุกคน 3.5 ล้านอ่ะกว่าผมจะตีเสร็จอ่ะทุกคนเกือบป่วยอ่ะ ในที่สุดผมก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วทุกคน Demon Slayer ผมจะมาตามหาเซนิสึตัวสุดท้ายนะทุกคน ไม่รู้ผมจะหาเจอไหมนะแต่ว่ามันเป็นบอสตัวสุดท้ายนะทุกคนผมว่าพอผมทำการเคลียร์เนสโกะเสร็จแล้วนะทุกคนเป็นการเคลียร์ quest ประมาณเดิมเลย แล้วก็ผมได้มาเจอกับพี่ของมันต่อนะทุกคนผมจะทำการซัดของพี่มันให้เสร็จแล้วก็ไปลุย quest ต่อไปเลย ก่อนที่จะไปต่อผมได้มาลองทำการเล่นเหมือนเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะทุกคนเป็นโหมดเหมือนหอคอยผมจะมาดูกันว่ามันยากหรือเปล่า หอคอยพวกนี้มันจะมีแต่ละธาตุนะทุกคนมันแยกเป็นธาตุไป ผมทำการเล่นแบบใช้ได้ทุกธาตุก่อนนะทุกคนเป็นอันแรก และดูเหมือนว่าถ้าเราผ่านไปแต่ละชั้นนะทุกคนแบบ 5 ชั้นมันจะได้เป็นเศษนะทุกคนเศษพวกนี้เอาไปแบบถ้าเราเก็บครบ 100 เศษ มันจะเอาเป็นสุ่มตัวได้นะทุกคน และแต่ระดับความหายากของเศษนะทุกคนอย่างเช่น common ก็จะได้แบบเฉลี่ยตัว summon นะทุกคน ถ้าเป็น mythic เลยก็น่าจะได้ mythic นะทุกคน และก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับ เราก็ต้องกลับมาเคลียร์ quest main ของเรานะครับ main หลัก quest ของเราก็คือเป็นการเคลียร์มอนนะครับ ผมทำการเคลียร์ทันจิโร่เสร็จแล้วดูเหมือนว่าตัวต่อไปก็น่าจะเป็นตัวผู้หญิงตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ละ และในเมื่อผมทำการเคลียร์ quest ตัวนี้เสร็จแล้วครับ เหมือน quest ต่อไปจะให้ผมไปเล่นหอคอยนะทุกคน แต่ว่าหอคอยรอบที่แล้วผมเล่นแล้วผมยังเหลือหอคอย 2 อันที่ผมยังไม่เล่นนะคือธาตุใบไม้กับธาตุหิมะนะทุกคน ก็ผมจะเลือกเล่นเป็นธาตุหิมะนะทุกคน เพราะว่าผมน่าจะพอมีตัวเล่นอยู่สักนิดสักหน่อยนะทุกคน และนี่ทุกคนพอผมทำการเคลียร์ quest นี้เสร็จแล้วนะครับ quest ต่อไปมันเป็นการทำให้ผมไปเจอกับตัวละครอย่างเช่นเซนอิสึนะทุกคน ผมจะทำการเคลียร์เซนอิสึนะทุกคนเหมือนว่าเซนอิสึน่าจะเป็น quest สุดท้ายของด่าน Demon Slayer นะทุกคนน่าจะไม่มีตัวอื่นแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่นะทุกคน ตอนนี้ผมต้องกลับมาเคลียร์เพื่อเอาตัวเนสโกะระดับ epic ให้ได้นะทุกคน เพราะเหมือนเป็น quest สุดท้ายที่ผมยังทำไม่สำเร็จนะ และผมก็ได้มาเจอกับบอสหลักของด่าน Demon Slayer นะทุกคน จะเป็นเหมือนเทนเงินนะทุกคน อุซุยเทนเงินนะเลือดตั้ง 6.12 เลยทุกคน อย่างเยอะ 6.12 M อ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะผ่านนะทุกคน แต่ว่าเหมือนว่าในรอบแรกอ่ะ ผมจะตีไม่ทันนะทุกคนมันมีเวลาจับอยู่ด้านบนด้วย ผมก็เลยกลับไปฟาร์มมานิดๆหน่อยๆแล้วกลับมาตีอีกรอบนะทุกคน รอบ 2 ผมว่ารอบนี้แหละ ผมจะผ่านแล้วเอาจริงๆนะทุกคนคือผมไปฟาร์มอย่างตั้งนานอะผมยอมเปลี่ยนปุ๊บเอาตัวชนะธาตุมาเพื่อชนะนะทุกคน คือมันเกมเนี้ยต้องเล่นธาตุอะสำคัญนะทุกคน เพราะว่าไปเกียร์รอบแรกผมเล่นไปผมไม่ได้เอาตัวธาตุมาสักตัวแล้วแต่ว่าผมเห็นเหมือนมีธาตุเป็นธาตุใบไม้มั้งทุกคนผมเลยลองเอามาเล่นดูแต่สุดท้ายมันก็ผ่านนะทุกคนและในที่สุดก็มาถึงจุดจบแล้วนะทุกคนในอัปเดตนี้จะจบแค่ด่าน Demon Slayer นะทุกคนผมจะทำการลาทุกคนไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมได้เป็นเซียนแล้ว ผมเก็บหมดทุกด่านแล้วยกเว้นตัว mythic นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัว mythic เลยแต่ในคลิปนี้ผมในการเคลียร์หมดทุกด่านแล้ว ทำการรับ quest แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าลืมกด sub ด้วยนะครับทุกคนไปละเงาะ